สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับก็วันนี้เรามาพูดถึงโถงฮีโร่ที่ กำลังจะเข้ามาใหม่เร็วๆนี้ก็คือตัวของโถง สาวปืนกลธาตุแสงนั่นเองครับก็หลายคนเดาถูกเนาะคิดว่าเอ้ยทำไมพวกนายเดาแม่นจังวะก็คือเป็นน้องปืนกลธาตุแสงนั่นเองก็น่าสนใจอยู่ครับเพราะว่าเมื่อวานเราก็มีการพูดกันไปว่าตัวน้องเนี่ยมันเก่งอะไรยังไงบ้างเนาะโอเคทีนี้โถงเนี่ยจะเข้ามาในวันที่10นะครับผมตอนเที่ยงเนาะแล้วก็สิ้นสุดในวันที่12นะครับผมตอนเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับโถงก็ปกติเลยแบ่งเป็นชั้นนะครับมีชั้นที่1จนถึงชั้นที่10นะครับก็ได้เศษส่วนทั้งหมด5เศษส่วนนะครับก็เรียกได้ว่า แจ่มแมวอยู่นะครับคือต้องบอกก่อนว่าไอตัวของปืนกลนะครับผมน้องปืนกลเนี่ยสาวปืนโตที่เราเรียกกันเนี่ยว่าธาตุแสงเนี่ยมันเก่งมากน้อยยังไงบ้างนะครับจริงๆอ่ะน้องเก่งนะแต่เพียงแค่ว่ามันมีตัวแทนที่เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนว่าตัวของน้องเนี่ยมันมีความโดดเด่นมีความเก่งยังไงบ้างนะครับพอดีผมมีพอดีเนาะก็เพิ่งเอาเวกน้องไปนะครับเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวทำให้เร็วๆนี้นะครับผม ตัวของน้องสาวปืนกลนะครับผม skill หลักๆเลยนะครับผม skill ที่1ของปืนกลเนี่ยมันจะเป็นการตี3ฮิตนะครับการโจมตีแต่ละฮิตเนี่ยมันจะมีโอกาสในการลดเกรดของศัตรูด้วย 30% ถ้าพูดกันง่ายๆเนาะก็คือถ้าตี3ครั้งเนี่ยแล้วลดเกรดติดเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือมันลดเกรดไป 90% เลยนะครับซึ่งเยอะมากนะ ต่อมาครับผม skill ที่2ครับ skill ที่2เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็จะกลายเป็นก็คือมันจะมีโอกาสเกราะแตกนะฮะตีศัตรูทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสเกราะแตก2 turn skill เนี่ยเป็นการตีที่มากสุดถึง8ครั้งนะครับผมคือโอ้โหพูดได้คำเดียวว่า8ครั้งนี้คือตีทีเดียวสะดุ้งเฮือกได้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับผมต่อมาคือตรง skill ที่3นะครับผม skill ulti ผมเรียกว่า ulti ของน้องครับผม skill เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวก่อนนะครับผมการโจมตีเป้าเดี่ยวครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการดูดซับเกจนะครับผม100%แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ stun เป็นเวลา1 turn ด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันดูเหมือนจะเก่งก็จริงนะครับแต่อย่าลืมไปนะครับว่าไอโอกาสติด stun เนี่ยถือว่าน้อยมากนะ 30% นะครับก็น่าจะเทียบเท่ากับ rune stun นั่นแหละครับผมเยอะกว่านิดหน่อยเยอะกว่านิดหน่อยนะครับผม ทีเนี้ย skill ของน้องเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการใช้งานเนี่ยหลักๆน่าจะเป็นในโคได้แล้วก็เอามาเป็นทีมพวกคงทีม creep ได้เหมือนกันนะครับผม ทีเนี้ยในตำแหน่งของ lead เนี่ยเป็น lead เพิ่มพลัง ATK นะครับผมในอนะครับโหมดเนื้อหาอนะก็พูดง่ายๆคือเป็นการแบบเพิ่ม ATK ให้กับทั้งทีมเลยนะครับผมทุกคอนเทนต์นะทุกคอนเทนต์นะครับผมแจมอยู่เหมือนกันนะครับ Awake เนี่ยได้ skill ใหม่เฉยๆครับไม่ได้มีอะไรมากมายทีนี้ด้วยความที่ base stat ของน้องเนี่ยมันไม่ได้แย่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ถึงเรื่องของการใช้ rune กันบ้างว่าเอ้ยน้องเนี่ยมันมีการใช้ rune อะไรยังไงบ้างเนาะ จริงๆอ่ะส่วนมากเขาจะนิยมใส่เป็น stun กันเยอะนะครับเพราะว่าด้วยความที่ skill ที่ 2 ของน้องเนี่ยมันก็ตี damage หมู่อยู่แล้วเนาะแล้วก็8ฮิตเนี่ยโอกาสที่จะติด stun เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่สูงมากนะครับผมส่วนมากจะนิยมใส่ stun กันเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะ stun แม่นยำ stun วิวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับช่อง 2 เป็น speed นะครับช่อง 4 เป็น crit damage นะครับแล้วก็ช่องที่6เนี่ยจะเป็น ATK ส่วน 135 ก็น่าจะโฟกัสที่ตัวของค่าพวก speed แล้วก็พวก ATK เป็นหลัก crit rate แบบนี้เป็นต้นเนาะทีนี้เรามาพูดกันก่อนว่าตระกูลของไอสาวปืนโตเนี่ยหรือไอเขาเรียกอะไรนะปืนกลเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่เก่งแล้วก็น่าสนใจนะครับอันดับแรกมาก่อนก็คือตัวของธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยเป็นธาตุที่หลายคนเนี่ยมองข้ามไปนะจริงๆมันเก่งนะครับทุกคนเก่งมากด้วยนะครับผมธาตุน้ำเนี่ย skill ที่2เนี่ยเหมือนกับธาตุแสงเลยคือเป็นการตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็มีโอกาสเกราะแตกนะครับผม skill ที่ 1 ของตระกูลปืนกลเหมือนกันนะครับก็เป็นการตีแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นการลดเกจนะครับประมาณนี้แต่ที่นี้ไคลแม็กของธาตุน้ำมันคือ skill ที่3ครับ skill ที่3เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรูครับแล้วก็จะเป็นการถอนในเรื่องของเอฟเฟกต์ฟ้าทั้งหมดออกจากเป้าหมาย1ตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นการบล็อกไม่ให้เหมือนคล้ายๆกับศัตรูเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์นะครับผมคือพูดง่ายคือเป็น buff ปีกแดงนะครับถอน buff ไม่พอสร้าง buff ปีกแดงได้ด้วยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยความเสียหายของน้องเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนคล้ายๆกับเป็นการตีหมู่ทุกคน skill มันเนี่ยเป็นการถอน buff ก่อนเนาะถอน buff เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการตีหมู่ด้วยแบบนี้นะครับผมดอกแรกจะเป็นการตีปึ้งอย่างนี้นะครับผมแล้วดอกที่2เนี่ยมันจะเป็นการตีแล้วก็ลดเกจทั้งหมดเลยครับซึ่งตัวนี้เก่งมากนะครับตัวนี้เก่งกว่าธาตุแสงเยอะเลยนะครับเหตุผลทำไมถึงมองว่าเก่งกว่าธาตุแสงธาตุแสงเนี่ยมันมีจุดขายคือ stun จริงไหมจุดขายของธาตุแสงคือ stun แต่จุดขายของธาตุน้ำคือเป็นการตีถอน buff แล้วก็ลดเกจด้วยมันทำให้มันสามารถที่จะไปเจาะ monster ฝั่งตรงข้ามที่ สามารถเล่นเป็นตำแหน่งของการตัวกลาง buff ตัวอย่างเช่นนกแก้วน้ำมันสามารถไปเจาะได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวฟ้าวตัวนี้จริงๆเนี่ยเคยเอามาเคยอยู่ใน phase ของการกันซีกัวในช่วงหนึ่งแบบนิยมกันมากนะปัจจุบันเนี่ยก็ยังจะมีอยู่นะครับส่วนมากที่นิยมใส่ rune กันจะเป็นเคาน์เตอร์ EX หรือเป็น counter destroy อะไรประมาณนี้นะครับผมหรือเป็นแบบ EX destroy ประมาณนี้นะครับซึ่ง เหตุผลที่มันใส่เป็นพวก destroy เยอะๆเนี่ยเพราะว่ามันตีหลายฮิตนะครับแล้วก็ทำ damage เป็นวงกว้างด้วยการใส่ destroy มันทำให้เหมือนกับการกระจายแบบการทำลาย max HP ไปได้ค่อนข้างดีนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวธาตุน้ำเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็เก่งมากด้วยนะครับต่อมาครับเป็นธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยจริงๆบอกก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยเห็นคนใช้งานจริงคือน้อยมากๆนะครับผม ธาตุไฟนะครับผมธาตุไฟเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันกับธาตุน้ำแล้วก็ธาตุแสงครับเป็นการตีหมู่แบบนี้นะครับผมเป็นการตีหมู่แบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับประมาณว่าทำเกราะแตกได้ด้วยเป็นการตีหมู่เกราะแตกนะครับผมใน skill ที่3เนี่ยแต่ว่า skill เนี้ยผมพูดตรงๆว่ามันดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มีโอกาส 90% นะครับที่จะเป็นการเกราะแตกศัตรูแล้วก็ติดเอฟเฟกต์ประทับตาเป็นแบบนี้นะครับผมตีแบบนี้นะครับผมทุกคนตี ปึ้งแล้วก็ติดเกราะแตกแล้วประทับตานะครับผมอันเนี้ยมันจะเป็นการตี2จังหวะจังหวะแรกเนี่ยจะเป็นเป้าเดี่ยวก่อนนะครับเกราะแตกประทับตาแล้วก็จังหวะที่2เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เหมือนคล้ายๆกับเป็นการทำลาย max HP เหมือนกับอารมณ์ feel แบบ rune destroy นะครับประมาณนั้นไอ้ skill เนี่ย ยิ่ง damage แรงเท่าไหร่ไอ้การทำลายเลือดเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเท่านั้นซึ่งถามว่าดีไหมจริงๆก็มองว่าโอเคก็ไม่ได้แย่แต่ กิมมิคมันไม่ค่อย work อะทุกคนเข้าใจ feel ปะคือทั้งๆที่จะเป็น damage หมู่ไปแล้วทำไมไม่ให้ skill มันแบบแรงๆไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันเบาไปนะครับทุกคนจริงๆมันดูเหมือนจะแรงนะแต่มันเบานะครับผม ทีนี้มาถึงไคลแม็กกันบ้างครับน้องธาตุลมธาตุลมเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็เป็น monster 5ดาวที่เหมือน4ดาวมากๆจริงๆ monster ธาตุลมเนี่ยมีทั้งหมด4 skill ด้วยกันเนาะ skill แรกกับ skill 2เนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่ skill ที่2ของปืนกลธาตุลมเนี่ยมีไคลแม็กที่ดีกว่านะครับผมมันจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว5ครั้งนะครับเน้นนะครับ5ครั้งเลยถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีโอกาส 50% นะครับในการถอนเอฟเฟกต์ฟ้าออก1อย่างอารมณ์ประมาณว่าตี5ครั้งถ้าสมมุติว่าติดในเรื่องของการถอน buff เนี่ยแน่นอนครับผมออกหมดเลยนะครับผมออกหมดเลยแล้วก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย หรือพูดง่ายๆคือแจก buff พิษนะครับให้กับศัตรูเนี่ย5 buff นะครับผมเยอะนะเยอะนะทุกคนถ้าในกรณีที่แบบฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวของ buff ปีกเนี่ยหรือ buff ฟ้าอยู่บนหัวเนี่ยมันเป็นการแจกในเรื่องของ buff พิษที่เยอะมาก5 buff ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึง skill ติดตัวกันบ้างครับ skill ติดตัวนะครับผมทุกครั้งนะครับที่พรรคพวกถูกโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับเหมือนคล้ายๆกับ damage ของเราจะแรงขึ้น เหมือนพรรคพวกเนี่ยโดนโจมตีปั๊บเนี่ย damage ของเราเนี่ยใน turn ถัดไปจะแรงขึ้นด้วยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับคือง่ายๆเวลาที่เราจะเล่นกิมมิคของตัว Cowgirl ธาตุไม่ใช่ Cowgirl สิปืนกลนะครับผมอีปืนกลเนี่ยธาตุลมเนี่ยหลักๆเนี่ยเพื่อนต้องถูกโจมตีก่อนนะครับเอาง่ายคือเพื่อนต้องโดนสกิดก่อนดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็นที่มาของ combo แบบนี้นะครับ ที่หลายคนน่าจะเคยเล่นกันในคอนเทนต์ซีวอลนะครับก็คือ มันจะมีพิษไฟครับอาจจะเป็นพิษไฟสลัดน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นปืนกลนะครับผมที่มีคนหยิบมาเล่นเยอะมากๆในสมัยหนึ่งครับผมประมาณเนี้ยคือปัจจุบันนี้ก็มีอยู่นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีการเล่นอยู่บ้างแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลื่นสูงพอสมควรนะครับส่วนมากก็ง่ายๆก็คือจะเป็นธีมนี้ครับเอาง่ายคือเราต้องแบบมีตัวของกลางโล่โพไซดอนแสงเอยหรืออะไรก็ตามที่มันสามารถกางโล่มาตะได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับผมประมาณนั้นทีนี้ไคลแม็กของน้องเนี่ยตรง skill ที่4ด้วยครับด้วยความที่ skill ที่3เนี่ยมันเป็นการเก็บ stat ทำให้ damage มันแรงขึ้นใช่ไหมทีนี้ skill ที่4มันก็จะแรงขึ้นมากครับมันจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมปริมาณความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของพรรคพวกที่มีชีวิตอยู่อารมณ์ประมาณว่ายิ่งเพื่อนเราอยู่เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งตีแรงเท่านั้นนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับการโจมตีเนี่ยจะไม่มีโอกาสฉลับเลยนะครับพูดง่ายคือก็มีแค่2อย่างคือ cri กับไม่ cri นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยเป็นที่นิยมที่จะทำเป็น cri rate 100นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวผมทำให้นะครับผมต่อมานะครับผมตัวของธาตุมืด ตัวของธาตุมืดเนี่ยจริงๆบอกได้คำเดียวว่าตัวนี้ก็กึ่งๆเก่งเหมือนกันนะก็เป็น monster สายคล้ายๆกับ กึ่ง cleave หน่อยเป็น cleave เป็นการเจาะเป้าเดี่ยวนะที่ผมเจอในคอนเทนต์ RTA จะเป็นการเจาะ damage เป้าเดี่ยวนะครับผมอ่ะ skill ที่2เนี่ยคล้ายๆกับธาตุลมเป็นการตีนะครับผมแล้วก็ถอน buff บวกกับในเรื่องของสร้าง buff พิษได้ด้วยนะครับทีเนี้ยไคลแม็กของน้องเนี่ยคือ skill ติดตัว หลังจากการโจมตีนะครับผมในช่วง turn ของตัวเองนะครับผมจะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใส่ skill แบบเอาง่ายคือถ้าสมมติเรากด skill 2เสร็จใช่ปะแล้วเรามันจะเป็นการตี skill 1เบิ้ลอีกครั้งหนึ่งหรือกด skill ที่4เนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีเบิ้ล skill ที่1อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าตีแถม ตีแถมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับผมหากศัตรูตายด้วยการโจมตีครั้งแรก อ่ะฮะจะเป็นการโจมตีศัตรูตัวอื่นด้วย skill เดิม สมมติว่าเราผมเนี่ยฆ่าศัตรูเนี่ยด้วย skill ที่2ใช่ไหม skill ที่2เนี่ยผมฆ่าศัตรูตายเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะเป็นการโจมตีอีกตัวหนึ่งด้วย skill ที่2นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นอะไรที่เก่งอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทำ rune ยากนะครับผมอ่ะทีนี้ตรง skill ที่3skill ที่4บ้างมันจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมมันจะเป็นการทำลาย max HP ของศัตรูเท่ากับความเสียหายที่ทำได้ 100%เลยนะ 100%ครับ อารมณ์ประมาณว่ายิ่ง damage แรงเท่าไหร่หลอด max HP หรือหลอดแดงๆเนี่ย เอฟเฟกต์คล้ายๆกับ Destroy เนี่ยมันก็จะเยอะเท่านั้นนะครับผมอ่ะ100%เนี่ยเท่ากับว่าเทียบเท่า damage เลยนะครับผมถือว่าเยอะมากนะครับทุกคน ยิงแบบนี้นะครับผม ยิงแบบนี้เข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับจริงๆตัวนี้เก่งมากๆนะครับ สรุปภาพรวมนะครับผมตระกูลของ ปืนกลนะครับผมมีตัวไหนน่าสนใจบ้างถ้าผมจะพูดจริงๆผมว่าคาดแสงมืดเนี่ยเราตัดทิ้งไปก่อนนะครับผมถึง คือแสงมืดมันหายากอยู่แล้วเนาะแสงเนี่ยมันจะมาแจกก็จริงแต่ว่าตัดธาตุมืดทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเป็น3ธาตุหลักเนี่ยผมเชียร์ธาตุน้ำเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยมีกิมมิคในการที่น่าเล่นเยอะขึ้นมากนะครับกิมมิคในการน่าเล่นนี่คือแบบดีมากทั้งถอน buff ทั้งลดเกรดได้เนี่ยผมว่าแจ่มเลยธาตุน้ำเนี่ยคือดีมากต่อมาก็จะเป็นธาตุลมแต่ว่าธาตุลมอ่ะมันจะมีเงื่อนไขในการเล่นพอสมควรนะครับผม แล้วก็จะเป็น จริงๆแสงกับมืดเนี่ย แสงก็เก่งเหมือนกันนะแต่แสงมันต้องมีตัวชงที่น้องอ่ะแสงเนี่ยต้องมีตัวพวกลบ buff อย่างคาวเกอร์อย่างแบบพวก โพล่าธาตุลมอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับผมซึ่งผมมองว่าถ้าแสงมันก็เก่งอยู่นะแต่ว่ามันต้องมีตัวชงนะครับส่วนธาตุมืดเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับธาตุมืดเนี่ยเก่งมากอยู่แล้วนะครับก็ส่วนมากธาตุมืดเนี่ยจะนิยมเป็น EX กันเยอะนะครับ EX กันเยอะมากๆนะครับธาตุไฟเนี่ยผมให้อันดับสุดท้ายนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย